มีเมนูมาแนะนำนะฮะข้าวผัดกะเพราหมูสับนี่แต่มันมีความพิเศษแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นจานกะเพราที่ถูกส่งต่อบนโลกออนไลน์ เป็นแฟนเพจตะวันแดงมหาซนเชียงราย เผยแพร่ภาพเมนูข้าวผัดกะเพราหมูสับที่ทำตามออเดอร์จากลูกค้าแบบเป๊ะๆนะแล้วก็เขียนข้อความว่าโอเค ตรงบรีฟหมายถึงว่าลูกค้าสั่งอะไรแบบไหนได้แบบนั้น เมนูนี้ที่เอามาโพสต์จริงๆมันเป็นเมนูที่ง่ายอร่อยแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ชอบทาน เรียกว่าเป็น signature ของร้าน แต่ว่าแบบรายละเอียดแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมี ก็บอกว่าก็ลองฝีมือพ่อครัวหน่อย ก็ให้ลองพ่อครัวลองทำแล้วทำได้ บางคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วกินข้าวผัดกะเพราแล้วไม่มีใบกะเพรากินได้ไหมได้ นี่เขาทำมามีแต่ก้านอ่ะใช่ก้านกับ
ใช่เหลือแต่ก้านค่ะเขาเด็ดใบออกไปหมดเลย
ก้านใบกะเพรา
เนี่ยก้านกะเพราใช่
เฮ้ยมันกลายเป็น signature ได้นะ
ก็ตามสั่งไข่ดาวเอาไข่แดงสุกไข่ขาวไม่สุกอันเนี้ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยเหมือนกันแต่ว่าเขาก็
มีคนกินอ่ะมีคนกินอ่ะ
ทำให้จนเป็นไวรัลเลย
ครับ
นะคะ